เรื่องเหตุการณ์น้ำท่วมนะครับ จังหวัดสงขลาหาดใหญ่ภาคใต้เรานะครับ ก็มีหลายจังหวัดนะครับที่ โซนภาคใต้ที่มีการฝนตกอย่างกระทันหันน้ำป่าไหลหลากนะครับทำให้ประชาชนนะครับ เตรียมรับมือไม่ทันนะครับด้วยเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ใหญ่มากนะครับ ก็เราเห็นว่ารถน้ำท่วมนะครับ ย้ายข้าวของไม่ทันนะครับ แล้วก็มีความวิตกกังวล ว่า รถจมน้ำจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาพูดถึงตรงนี้กัน เราก็ได้มีการแจ้งเคสเข้ามาค่อนข้างเยอะมากนะครับ 3-4 วันที่ผ่านมาช่วงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งวันทั้งคืนเลย โทรเข้ามานะครับ 1 เป็นรถยกรถสไลด์นะครับ ต้องการด่วน แต่ทีนี้เมื่อโทรเข้ามาเนี่ยมันเกิดเคสที่น้ำเนี่ยประมาณ 1 เมตรแล้ว ไม่ทันแล้วครับ เพราะว่ารถสไลด์เองเนี่ยถ้าน้ำประมาณ 20-30 เซนหรือ 50 เซนเนี่ยผมมองว่ารถสไลด์รถยกเนี่ยเข้าไปได้นะครับ แต่ถ้าแจ้งมาประมาณ 1 เมตรเนี่ยอันนี้สำคัญมากเลย รถยกก็จะท่วมด้วย สิ่งสำคัญรถยกรถสไลด์เนี่ยก็เป็นรถที่ไม่ได้สูงมากนะครับ แต่ก็เป็นรถที่ค่อนข้างใหญ่ แต่ก็ไม่ได้สูงมาก แต่ถ้าเกิน 1 เมตรเนี่ยน้ำก็เข้าเครื่องได้เหมือนกัน แล้วราคา maintenance เนี่ยครับมันจะสูงมาก ถ้าเป็นเครื่องที่มัน heat ขึ้นมาหรือว่าพังขึ้นมาน้ำเข้าขึ้นมาเนี่ยมันจะสูงกว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยรถสไลด์ส่วนใหญ่ถ้าไม่น้ำไม่สูงจริงอะรับได้นะครับ แต่ถ้าสูงจริงๆเนี่ยอันนี้โอกาสยากมากครับ นอกจากที่จะไปช่วยจริงๆนะครับ แต่ก็น้อยมากนะครับที่แจ้งเข้ามาแล้วก็เข้าไปช่วยนะครับ ส่วนใหญ่เราก็ต้องรับสภาพแล้วครับ เพราะว่าน้ำมันเข้ามาค่อนข้างเร็วนะครับ ชั่วโมงหนึ่งก็ขึ้นมาประมาณ 30 เซนเลยนะครับบางพื้นที่ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องการซ่อมรถหลังรับรถแล้วยังไงต่อ รถที่มีประกันเนี่ยครับก็จะมีการเรียกว่าสไลด์ไปที่ศูนย์เลยนะครับ ประกันก็จะดูแลตรงนี้นะครับที่มีการคืนทุนหรือไม่คืนทุนก็ว่าไปนะกันไปนะครับ ถ้ารถจมเกิน 2 วันอะไรเงี้ยก็ต้องมาดูเงื่อนไขว่าต้องคืนทุนหรือไม่ แต่ถ้าเป็นการซ่อมนะครับ ประกันก็จะมีชั้น 1 ชั้น 2 นะครับ ชั้น 1 ก็อาจจะต้องซ่อมในศูนย์นะครับ ซ่อมห้างต่างๆ แต่สิ่งสำคัญคือรถที่ไม่มีประกันหรือประกันชั้น 2 ชั้น 3 ขึ้นมาเนี่ยต้องซ่อมเองหรือเปล่าเนี่ยนี่สำคัญน่าเป็นห่วงมากครับ ถ้ารถที่จมน้ำเนี่ยส่วนใหญ่ต้องผ่อนเครื่องนะครับ แล้วก็อาจต้องไล่น้ำใหม่ flushing ใหม่หลายๆอย่าง ก็ต้องเช็คหลายอย่างนะครับ เพื่อให้รถกลับมาสภาพเดิมให้ได้ ส่วนใหญ่รถน้ำท่วมเนี่ยจะถูกการขายเข้าสู่ท้องตลาดมือสองก็มีนะครับ เราก็เลยเห็นว่าตอนนี้สิ่งสำคัญคือประชาชนเนี่ยเมื่อต้องการช่างซ่อมรถหาช่างยาก หรือไปเจอช่างที่ไม่ดีขึ้นมา เราก็มีความกังวลนะครับ ก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ต้องเอารถนะครับเอาไปเช็คก่อนว่าเป็นอะไรบ้าง ได้ดูว่าคอสค่าใช้จ่ายในการที่จะมา maintenance ต่างๆ เท่าไหร่ยังไงครับ แล้วก็เป็นอู่เฉพาะทางหรือไม่ เช่น อู่ Honda Toyota Isuzu ต่างๆนะครับ ที่มีช่างรับดูแลนะครับ เฉพาะทางนะครับ เพราะว่าการแก้ปัญหาเนี่ยจะจบมากกว่านะครับ ที่ไปกองไว้กับอู่ที่ no name นะครับ ไม่มีชื่อหรือว่าเป็นช่างที่ดูแลที่ไม่ถึงแก่นของการทำงานของการซ่อมนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องความน่าเป็นห่วงนะครับ ปัจจุบันเนี่ย 24 Carfix นะครับ เราก็ได้มีการที่ส่งรถสไลด์เนี่ยครับไปช่วยเหลือพี่น้องนะครับ ตอนนี้ส่งไปประมาณ 10 คัน จริงๆก็เป็นของ partner นะครับที่เขามีการที่จะไปช่วยเหลืออยู่แล้วนะครับ เราก็สนับสนุนเรื่องค่าน้ำมันนะครับ แล้วก็เรื่องค่าใช้จ่ายเบื้องต้นนะครับ ที่จะไป support นะครับช่วยเหลือพี่น้อง ภาคใต้นะครับที่เกิดเรื่องอุทกภัยน้ำท่วมเข้ามา ก็จะมีภาครัฐมาช่วยด้วยนะครับแล้วก็มีภาคเอกชนมาช่วยบ้างนะครับนิดหน่อยก็ช่วยกันไปนะครับชั่วโมงนี้ครับคนไทยต้องช่วยกันครับ แล้วก็เรานะครับ24 Carfix อาจเป็นทางเลือกหรือเป็นกระบอกเสียงอีกกระบอกหนึ่งนะครับช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับช่าง รถยกสไลด์ในพื้นที่นะครับในแพลตฟอร์มของเรานะครับถ้าช่างคนไหนมีการที่จะเดินทางไปช่วยเหลือนะครับก็ยินดีนะครับแล้วก็สนับสนุนนะครับค่าเดินทางให้ช่วยกันครับหวังว่าวิกฤตครั้งนี้เราจะผ่านไปด้วยดีครับสู้ๆครับ